อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel นะทุกคนนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากตามชื่อคลิปเลยนะครับว่าเราจะมาตามหานะครับผมตาเทวดานั่นเองนะครับผมแล้วก็หินทิพย์รวมถึงอุปกรณ์สีแดงสีส้มอะไรทุกอย่างผมต้องการหมดเลย ไม่ว่าอะไรขอให้ได้ก็พอนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมากดทั้งหมด 10,000 เพชรนะทุกคนนะ แต่เราขอสุ่มของเฟียนก่อนละกันนะครับ 5 ครั้งนะฮะ กดไปเลยละกันนะ ขอตั้งใจกดก่อนละกัน เพราะว่าแม่งเคยกดไม่โดนแล้วโคตรเสียดายเลย ไปปุ๊บ โอเค โอ้โห อย่างแรกก็เกลือไปแล้วนะครับผม เราขอรียอนรี มา ขอซื้อก่อนนะครับผม ขอซื้อก่อนนะครับ มาเลยครับผม ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็จะมากดกันนะครับผม ไป เอา อ๋อยังไม่ได้กดรับเหรอ อ๋อเป๋าเต็ม มาครับทุกคนเราไปเคลียร์ช่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราขอกดแบบคอมโบแบบ5แล้วกันนะทุกคนนะ โอเค มาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมในตามล่าหาตาเทวดาปับปับปับ ได้อะไรบ้าง โอ้โห สัส โอ้โห รอบแรกกูจะร้องไห้ รอบแรกกูก็จะร้องไห้แล้ว โอ้โห รอบแรกก็จะร้องไห้ รอบสองก็กดไปเลยปับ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 เปี้ยง อู้อะไรอ่ะ ได้โอเคครับผมได้ของมานะครับผมแต่ไม่ได้ตาเทวดาที่เราต้องการว่ะ ไม่รู้ว่าคุ้มไหมครับผม 10,000 เพชรนะครับ จะดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร ขอคนูปึ๊บเปิดไปได้นี้มาถือว่าโอเคอยู่ครับทุกคนนะ ยาคืนวิญญาณนะครับผม ทุกช่วงวินาทีนะครับ จะฟื้นฟูเปอร์เซ็นต์ของ HP ที่ตัวเองสูญเสียไป ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเคอยู่ครับผมสำหรับอันนี้นะ ก็ใส่ให้พวกตัวละครสายแท้งหรือว่าจะเป็นสายซับเราได้อยู่ทุกคน โอเคถือว่าได้ใช้ครับผมถือว่าได้ใช้อยู่นะฮะ นี่ครับผมได้ใช้นะครับผม โอ้โห มาครับผมเราอัพไปเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะทุกคนนะ แล้วคนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าผมได้อุปกรณ์สีแดงมานี่คุ้มไหมครับผมสำหรับ 10,000 เพชรนะทุกคนนะ โอเคเลยครับผมเรากดรับไปเลยครับผมนี่เรียบร้อยครับผมตันเป็นที่ร้อยเรียบนะฮะ แต่เรามีของดีกว่านะครับคือนี่เลยครับผม สีทองนะทุกคนนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเจอกันบ๊ายบาย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.